เจอดินเอ่อมาไขลังเข้าไปยากเลยบัดนี้เนาะ โอ้
ที่บ้าน
ลงลงได้จักทอนแล้วนี่
มาก็ได้ห้าทอน
ห้าทอน โอ้ทอนที่ห้าแบบอยู่ตึงเลย อ้าวทุกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ดิ้นกร่องกร่องกร่องอยู่ ตอนแรกนี้คักปันยังเนาะอ่อนลุยลุยลง
มันมาหาบ้าน
<laughs> เออ
ครับครับ
โดยโดย เอ่อคือคือยังบ่ถึงดินพลานบ่ โอ้ทอนที่ห้าพ่อพี่น้องเอ้ยลงไปทอนที่ห้านะเจอปัญหาใหญ่เลย เออตัวดินดองดองนี่เนาะ เอาเราพ่อพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็ป้าโต แดดคักแดดแน่ลินี่ กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็มาพบมาพ้อกันเนาะกับบ่าวเวียนในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่อ่าที่ดินใหม่ของลุงน้อยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย ก็คือว่าแหละทางลุงน้อยเพิ่นก็ได้รับข่าวดีที่ว่าโชคใหญ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ลงมานำกัน สามคนทั้งสาวแววตาจ้าเอ
สบายดี
สบายดีเนาะ
พี่น้องว่าแดดแห้งบ่เวียด
เหลื่อมเหลื่อมตา
เหลื่อมตาวิบวิบวิบเลย
มากับสายหวานแววมื้อนี้เนาะ
หัวซะ
โอ้เอานี่
เออ
ทั้งอ่าทั้งแนวจับกล้องแล้วก็เสื้อสายหวานแวว
ดาราได้อีก
จังได
ไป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 เบิ่ง
<laughs> ไปไปไปเบิ่งเนาะไปไปเนาะไปพี่น้องเนาะ
เหลื่อมตาแห้งแล้ว
อ่าเดี๋ยวบ่เวียดเปลี่ยนมุมกล้องซะก่อนอ่าโธ่ นี่เด้พวกเราเต้นเต้นอยู่ โอ้เพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่เนาะว้าโธ่สบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย พูด ทางลุงน้อยเพิ่นก็ได้ เออทางกำลังจับพยมพยาง โดย <laughs> สบายดีเด้อลุงเด้อ โดยพูดพูดจุ่มน้ำนะฮัน <laughs> อ๋อโธ่ โอ้ น้ำหัวบ่น่ะ โอ้ เต้นเต้นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้แบบใดอิน พอเวียดคือบ่ยักเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ลุยลุยอยู่ อ้าโธ่ คักแน่ดีเนาะทางนี้ก็มุ้งอันนี้ เนยสบายดี อ้าโธ่ คักแน่ดีนี่ น้ำน้ำบ่ไหลบ่ อ้าตัวทรงยังแข็งดีเบิ่งลุงน้อยเราพุดนี่ อืม โอ้
เพิ่นสบายดีเด้อ
เอ้ยสบายดีเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อลุงน้อย
แดดคักปานหยังเนาะลุงเนาะ
แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
เบิกดินก็ยังแข็งแกร่งๆอยู่แท้น่ะ
ดินดินแข็งเนาะ
<laughs> ตายแดดว่าซั่น โอ้ยเนาะ ขุดคลองบ่ได้บ่น่ะ
จม
โอ
สบายดี้เด้อบ่าวเวียด
โดยสบายดีเนาะ
ตาเพิ่นสบายดีเนาะ
โดยสบายดีเพิ่นน้ำกาแฟนมเพิ่น
เออ โอ้ย
การละหักครบเด้อ
มวนมวนกับเพนุ่มหุ่นตีน
ฮะ โอมตีนบ่
แมน กับเพนี่สีเข้มกว่านี้หน่อยนึง
เกสิเข้มกว่านี้
แมน
โอ้ยติดเชนุ่มเชนุ่ม
โอ
น้ำ
หลาย
้
นี่ชื่อถังนะได้ลุงนี่
หกสิบเลย
ถังหกสิบพัน
โดย
โอ
เออ้ระวังได้บ่ต้าเอ้ยเนาะอ่า อย่าเห็นคือประตูเอ่อประตูลีได้เนาะ
โอเค เนาะถังหกสิบพันกินแล้วเข้านะ
เออ
กินแล้วกินอยู่เพื่อนแล้วก็มา
อื
บ่ต้าก็
ม
โอ้โหว่าเพิ่นมากันจะคนจะคนรถ
โอ้
เป็นอะไร ยังบ่ทันกินใช่บ่
ฮะ
สร้างเพิ่นยังบ่กินสร้างเพิ่นเนาะ
อ๋อสร้างนำท่านได้กินนะ
เออ
โดยซื้อแล้วอัน
เลย
อ่า
กินอันยากก็ยังจะเข้ากินหน่อยเอา
เอ
อ
ไปซื้อเพิ่นื
อ
ม
บ่ต้ารถบ่ฮู้ว่าเพิ่นมากันจะคนซื้อมาก็บ่ฮู้ใช่เอ็มร้อยก็ได้
อ้าวเฮ็ดจังได๋เสียเจ้าบาดนี้
เนาะ
ติดหนี้บ่
จังแล้วไว้เพิ่นนั่น
ๆไปซื้อเองบ่
คนคนละครึ่งนี่แหละ
เนาะ
คนละครึ่งขึ้นได้อะหาจับถ่านในบ่เวียด
เออ
ชื่อว่าอะไรให้ลุงเพิ่น
โดยโดย ไปเอาเอ็มร้อยให้ลุงเพิ่นก่อนว่าซั่น
ก็คือทั้งคาอันบุญสางนี่เท่าใดลุงน้อย
อ่าประมาณนั้นเจ็ดหกเจ็ดพันแปดพันนี่แหละมองนี่แหละลุงน้อย
อืมเกือบ
เจ็ดแปด
ก็บ่ฮู้นำ
หมื่นเนาะ
พัน
บ่าวเวท
พี่น้องเนาะ
โอ้ อ่าทางบ่อเศษเพิ่นมื้อนั้นบ่ผู้ใหญ่ทางบ่อเศษเพิ่นน่ะบ่
โดยบ่เซ็นก็มาเช้านี่
อืม
โอ้บ่อเศษแล้วมื้ออะไร
เมื่อบ่ได้เมื่อเราเอาหม้อมาแม่มื้อนี้แล้วเราไปเวียดนอกก่อนแล้วว่าเมื่อ
อ๋อเลยจึงเขามา
โอ
โทร้หาแล้วว่า
มาอีก อืม
โดยโดยโดยแต่ว่าเรื่องราคมราคาทางลุงบ่จักเลยบ่
ประมาณแปด เจ็ด แปดพันบ่เก้าพันนี่แหละลุงน้อยก็บ่
โอ้
เจ็ดแปดพันเก้าพัน
ประมาณนี้เนาะ
แปดพันเก้าพัน
อ๋อโทษเป็นจังได๋นะได้ได้จักตอกแต่งนะ
น้องหมื่นนี่
อ่าไว้ ปั่นกันกินเฮ็ดได้ฉัน
จะงานสบาย
กระเทินแหละเนาะ
ห้าคน
หกคน
ขอบใจเด้อ
หกคน
โดยเนาะ
โดยโดยลุง
ส่งมาร่ำรวยบ่าวตา
อ่าสาธุเนาะ
บ่าว
สาธุ
มิตาเนาะมิตาแล้วบ่
น้องแววตา
แววตา
น้องมิตาเออคนละเอิ้นมิตา
จำเดียวกันกับอ่าน้องมอมเพิ่นพี่น้อง
เออ
แต่เขาอายุหลายกว่าเพิ่น
เอ้ย แต่เพิ่นอายุหลาย น้องมอมสิบเจ็ดบ่
เรื่องน่ะ
สิบเจ็ด
แปดสิบเก้าเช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 ้าสิเขาเช้าเอ็ดแต่จังไดกัน
อ่าเช้าข่าวจะเอ็ดแล้ว
โนลาเนาะ
ฮะ
โนลาบ่
แววตา
น้องแววตา
แววตาเออแววเออ
น้องแววตา
<laughs> เออเนาะ ลุงน้อยแล้วเอิ้นชื่อบ่ถือกับบัด
แบบนั้นมันคือภายน้ำใหม่มันมันขุ่นโคตรบ่ด้วย
คือเปลี่ยนใหม่ตลอดบ่น้ำน่ะ
มันเหนียวบ่
เออเพื่อนแล้วเนาะ
โอ
มามามาจับ้เอ่อไม่อยากนี่ก่อน
เอาหน้ามาล่างบ่ดูจังไดบ่เบียด
ว่าแล้วเนาะข่อยก็บ่จักคือกัน
มันถึงบ่ลุงอ่ะ
เอาเพื่อน
เหงื่อบ่
เรื่องไปละ
โอ้ย
โอ้ยฟังเนาะ
คือว่าคือว่าตัวนี้ปล่อยแล้วนี่ได้บ่นี่
จึงว่าเจ้าเพิ่นเฮ็ดให้ปิวเวิงเวิงหั่นจักว่าตา
เนาะ ว่าดีเว่าเวิร์ที่คือ
อืม
อ่านง่ายนะ
เอาแล้วพุ่น อ่าโธ่
กล้าที่จะ
โอ้
ทางนึง ทางนึงหกแสนพี่น้องน้ำ
ถังหนึ่งหกแสนบ่
ล้านสองเนาะลุง
หกแสนลูกสิบ
หกสิบไหน
หกสิบโอ้
หกสิบพันเออเนาะ
ดีแสนแสนเก้า
สองทาง
เดี๋ยวทางหกแสนแล้วโต
ขาอ่อนนู่นแล้วค่อยว่า
เอา
เออ
เตรียมมาคุด น้ำเสียขาดเลย พุดอยู่บ่ เนาะ เริ่มอยู่เนาะ ทำทำไม่กันยัง เดี๋ยวมา
เอาเชือกมัดเอาเนาะว่าตาเนาะถ้าว่า
โอ๊บ คุยไป เดี๋ยว
ใครเป็นคนปิดน้ำบาดนี่
ไหนที่ไหนพูดที่ไหนละบาทนี่
เนาะ
พูดอยู่บนนอกบาทนี่
เออ
อ๋อ แต่ว่ามันเป็นขี้ตมมันเหี่ยวแห้งอะไรกับเพื่อนเอาออกสินะ
อืม
โอ้บัตรมาเอาต่อบัตร ใจบ่เวียด
โอ้ยดิ้นกระดึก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 อยู่เนาะ
ลงทำให้
เออ ฮอดอ่านดินนั่นละบ่นี่
ทุกดินด้านแล้วก็ทุกเลือกเลือกระบาดก็ อ๋อดินดินหนักดินแห้ง
นี่มาใครล้าง โอ้
นี่แล้วเลย
โดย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  คือ อ่าโธ่ เออใส่จักรรถไถเลยเนาะ ทะเบียนเพิ่นป๊อดโธ่เบอร์โทรตัวนี่เนาะว้ายเนาะ โอ้สักแน่ลีเนาะ ทางแก๊ส ไว้จอดหันจอดนี่บ่หรือจังใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ เห็นรวยรวยดินดองดอง นี่ลีนี่ โอ้ อ่าโธ่ กระดึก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  เนี่ยต้องได้คุมเครื่องตลอดได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ เจอดินเอ่อมาให้ลังเข้าไปยากเลยบัดนี้เนาะ
โอ้ที่บ้าน
ลงลงได้จักทอนแล้วนี่
มาก็ได้ห้าคน
ห้าทอน โอ้ทอนที่ห้าแบบอยู่ตึงเลย อ่าโธ่เนาะพี่น้องเอ้ย ดิ้นกร่องกร่องกร่องอยู่ ตอนแรกนี้คักปันยังเนาะอ่อนลุยลุยลง
มันมาหาบ้าน
เอ อ
ครับครับ
โดยโดย เอ่อคือคือยังบ่ถึงดินพลานบ่ โอ้ตอนที่ห้าพอพี่น้องเอ้ยลงไปตอนที่ห้านะเจอปัญหาใหญ่เลย เออตัวดินดองดองอยู่เนาะ เอ้ยพอพี่น้องเอ้ยคักแน่ลินี่ทั้งเครื่องเราก็ต้องได้คุ้มตลอดทั้งเครื่องก็ได้
มันก็ลงไว้บ่ได้เด้
แม่นแม่น นักจักเพิ่นนะ แต่ว่าอันนี้ก็ลงอยู่บ่ ลุยลุย ดินดองดองอยู่นะ เจอดินแก่นดินหมักไข่ลัง ไปต่อบ่ได้เลยท่อนที่ห้า ท่อนที่ห้าคือไปบ่ได้ไปต่อบ่ได้ เออทุกเนาะ อ่า เนาะตอนแรกว่าอยากคิดว่าทะเบียน โอ้เพิ่นติดต่อได้ อันนี้นี่เอามาจอดน้ำอีกอันนี้ก็ได้เนาะอ๋อทุก อ่าแต่งแขวมันบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือเอียง โอ้อ๋อทุกนี่นี่นี่ ใส่จักรรถไถทั้งอ่า ขับเคลื่อนทั้งอ่าใส่หมุนเนาะพี่น้องเนาะอ๋อต้องเต็ม เต็มระบบเลยนี่ อ่าจักหน่วยเดียวใส่ทั้งสองแบบ หนึ่งหาผ้าเดินสองบุญอ๋อ
ที่แจ้ง
เลย
เพิ่นอยู่เฮือนน้องน้ำใสหันบ่แสนนะ
โอ้เพิ่นเพิ่นขึ้นหุ้นแล้วบ่
อ่าเพิ่นอยู่เฮือนน้องน้ำใส
อืม
มานี่อยู่เป็นเรา
โดยโดยโดย
จังน้อยจะเราก็สิแล่นมานี่คือกันนะ
โอ้ยขอว่ากำลังสิว่าว่าบ่แสนคือสายจวดแท้เจ้ากลุ่มกลุ่มไป
นี่ครับเนาะเพิ่นย่อผู้เฒ่านี่โลดได้
โอ้เพื่อนผู้ใดใช่บ่ตาหลังนี่
โอ้จังว่าถ้าถามลุงน้อยเพิ่นก่อน
โอ้
บ่ได้
ลุงน้อยเราไปใส่ละ
อ่าบ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ฮะ โอ้เนาะเราไปเอาอย่างเด้น่ะ
ฮู้แต่เฮือนอ่าน้องมีน้องไม้เพิ่นละ
น้องมีน้องไม้บัดเพื่อนหลังกลางนี่เพื่อนแม่น้องมวยบ่
แม่นแม่น
โอ
แล้วก็บ่พัดไปให้ก็แม่นเพื่อนให้พัด
้ เป็นนายพัดโอ้ไว้ลีเนาะ
แต่ว่าอ่าทางเฮือนน้องมีน้องไม้นี่ฮู้อยู่เพราะว่าเป็นทางแม่แม่น้อยกับพ่องวน
โอ้แม่แม่น้อยพองวนเป็นคนทำเอ่อ
แม่แล้วก็มีหลายๆคนอยู่เพิ่นว่านะ
เป็น เอ่อผู้ใหญ่ โอ
แต่บ่ต้าก็หลักๆฮู้แต่แม่กับพ่อเพิ่นฮักหั้นนะ
้ โดยโดย
แล้วก็นี่แหละนะคือหลายคนเลยเนาะจักไผเป็นไผ
แม่น พอแรกก็นำมันนี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วบัดนี้ อ่าพากันออกมาเบิดแล้วนี่ก็ไม่ไหม้ได้บ่ใต้ทางหลังเขานี่ อ่าพากันหากัน
มื้อเช้านี่โลดนะนี่นะ
แล้วหากำลังย่อเพื่อนแล้วหากำลังพากันนั่งกินข้าวนะ
มื้อเช้านี่โลดนี่นะ
โอ้ยยังใหม่ๆทอดเลยนะ
ยังอีกหลายที่หลายบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าทั้งไส้ทั้งหยังเราก็ยังหอยตองแต่งอยู่
ตอนละที่ละที่
อืม
เฮ้ยจะเป็นเติบที่เดี๋ยวเกลือลงไป นั่นแน่เนาะ
อ่าเนาะคักแน่เลย
แดดซ้ำเนาะ
แม่นทั้งสพเพิ่นก็เป็นทีมงานบุญช้างน้ำกันนี่บ่
บ่อันนี้
น้ำบ่
โทษน้ำ
โอ้ทั้งสพเพิ่นนี่เป็นคนส่งน้ำ
นั่นแหละ
โดยโดย
แต่ว่าเคยไปในหลายๆทีมงานแต่ว่า
โอ้เคยไปหลายบอนอยู่เนาะพ่อเนาะอืม
ทีมงานนี้ฮะก็
โดยโดยโดย อ่า
นับแต่พวกหน้าศอกหน้าไส้
ไปฮอบทีบเลย
ไปน้ำเขา
โอ้โดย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  อ่าพูดทางลุงน้อยแล้วก็มาเลยไฟยังขาดแล้วน่ะเนาะ โอ้ข้ามเอาเลยลุงน้อยแล้วเอานะ ข้ามเอาไปนั่นเลยบ่
มันเจ้าแล้วลงมามันก็ปิ้วเนาะ
<laughs> โอ้ คักแน่เลย
แดดอันนี้แล้วมันยังหมดอ่าดุดไม้ออกเบิดแหละ
แม่นแม่น แม่นอันนี้บอลโฮมบ่เฮ็ดโฮมบ่
เอาต้นไม้ออกลายครับ
โอ้ คักได้บ่ได้เอ้ยนี่ คือเราได้ อ่านั่งเบิ่งเพิ่นบุญช้างเด้ อ่าน้ำไหลรวยรวยเนาะพี่น้องเนาะทางบ่อเสนเพิ่นก็ได้ไปแล้วอ่าขึ้นเฮือนน้องน้ำใส
โอ้ไอ้บ่เวียดมานั่งอยู่นี่บ่
อ่า อยู่เนาะภูมิคักครับ
มีของมันคมแต่เช้า
แม่นภูมิคักกันเลยได้
เพราะว่าอย่างว่าแถวนี้นะเพิ่นบุกเบิกเนาะมีต้นั่ไม้
อ่า น งเบิ่งอาเฒ่าพอแล้วคุ้มเครื่องอยู่แล้วนี่ ดังแกล้งแกล้งอยู่น่ะย้อนอยู่อยู่ครับ
ประเทศแต่ละเทื่อนี่เจ้าว่าประมาณจักชั่วโมงประมาณ
โอ้เรียนก็
จังว่าอันนี้มันยากย้อนดินมาไข่ลังให้เรานี่นะ
มันแข็งเนาะ
แมนแมนดินคือดินน้ำอ่านี่เด้นี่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 อันนี้เลยนี่
ดินแบบเดียวกันเลยได้นี่
อันเดียวกันเลยครับในทางนี่นะ ลงไปแล้วมันอ่า
โอ้บ่เวียดมีดินนี่นะบ่
แมนดินนี่แหละ
เอาไปตา
อ๋อ
ได้เสียมเด้
เสียมาอยู่
อ่า
ไม่ลุงไปในพรพูดตรงยังไงจะตอบ
นะได้โจ้อีกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าตั้งแต่โดนยังบ่ลงอยู่แบบแกล้ง แกล้งอยู่ อ๋อ ต้องได้เจาะได้จอดตลอดได้นี่นะ อืม ท่อนที่ห้า
แก๊กแค่นี้นะ
ท่อน ลง
เงี้ยครับ
แข็งแก๊กๆเลย
เออ
เบิ่งจากเสียมหู
อือคิดเขียวจ้อย
เบิ่งเอาความแข็งของดินเนาะ
อ๋อ
โอ้ยแค่เกี่ยวเด้ ของน้าแตกเลย
อืม พูด
อันนี้แหละคนจังจอลงยากนะเข้าวิทย์ดินนี่คุณได้คนน่ะ
แม่นแม่น หินหินนี่แหละเพิ่นว่านะ
อ่าวิทย์ดินตัวนี้แล้วก็ไป
หากำลังฮอดท่อนที่ห้าเปล่าตาเอ้ย
ได้แล้วบัดนี้ลุงมันเป็นวักเลยเด้
ท่อนคือฮอดด้วยแล้ววะ
โอ้ นี่แหละมันเป็นดินเปิดหน้าเด้
เออ แม่น
ดินนี่แหละที่ว่าเพิ่นเอาไปก่อหยังเนาะ
แม่นแม่นแม่นเอ่อที่พื้นเฮือน
อ่าเจาะน้ำนี่เบาแสนเพิ่นบอกว่าราคาเท่าไหร่เนาะ
โอ้บ่เวียดซาเวียคิดว่าดินอันนี้นะมันสิหาแบบน้ำอันเดียวก็
น้ำอ่าแม่น้ำของบ่
โอ
แม่น
้
โอ้อยู่หุ่นก็มีคือกัน
นี่ก็ยังไม่ถามเพิ่นนะนะยันว่าเอฟซี
อ่า
เออแบบซี่ก็มีเนาะ
อ่าอยากรู้ราคาเนาะ อ่า
ลุง
คิดว่าแต่น้ำแม่น้ำ
ลุงลุงน้อยแล้วก็ยังเดาๆอยู่แปดพันหรือเก้าพันแล้ววะ
ผู้แรกถ้าบัตรเพิ่นจ่ายเพิ่นเนาะ
โดยเอารอ รอรุ่นเบิ่ง
ถามแม่นบ่ต้ายังไม่ถามกันพี่น้องเลย
อืม
อ่าเอาห่มได้ไหมลูกบาดนี่คือว่า
เออคักเลยบัดนี้
คือว่ายังมีเวียกอยู่บ่
หมดแล้วหมด
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
ญาติเจ้าบ่มีบนอยู่เลยเล่นน้ำ
อ่า
โอ
ผายเจ้า
้
มีแต่นั่ง
อันนี้
มีแต่นั่งให้กำลังใจทั้งช่างเพิ่นแล้วบัดเนาะ
อืม
น้ำนี่สองตุกนี่พอบ่
จักบ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
สองอ่าง
บ่ลุง
อ่าแต่เก้าแต่เก้านี่สองอ่างพอบ่พอ
บ่พอ
บ่พอ
ที่ประมาณ ผ่านมาแล้วเฮามีแต่สองเที่ยวครึ่ง
อื
สองเที่ยวแสดงว่าสี่ทาง
ม
สองเที่ยวครึ่งปะห้าแปลว่าห้าถัง
ห้าถัง
พาไปกับคือเจาะของมันลุงเฮิมลุงหยังหั่น
อ๋อ
หกถังหกถัง
หกถัง
หกทาง
ปอดสามเที่ยว พอสั้นซะ เที่ยวหนึ่งเท่าพ่อเพิ่นเอามาสองถังเด้
นั่นแหละ
เอ
แสดงว่าได้อัน
อ
ใช้น้ำหลายพอสมควรอยู่แล้ว
และอันนี้นี่คือสองถังแรกบ่พอ โอ
ทาง้
พื้นที่แล้วมันเหนียวแล้วมันก็บ่ขึ้นครับ
อืม
ไปสะไปสอน
ต้องได้เอาน้ำเซ่ตลอดทางว่าเนาะ
จังซั่นแหละ มันฮอดเนาะ
อืม
หัวเสียมเจาะฮอด
ขับรถเพิ่นนะให้แต่อย่างนึงบ่ได้เลย
ฮะ
เตรียมตู้เชื่อมมาโดยเฉพาะเลยแนวเชื่อมแนวจอดมาพร้อมเลย
เอ อใช่อยู่หันเลย
คักกันเลยเหรอวะแม่น
เพิ่นไว้จอดหัวเสียมเนาะ
เออเพิ่นใส่ใส่แก๊สได้บ่ตา
อ่าใช้
โอ้แน่นอนเลยว่ะ
แม่แม่ตู้เพิ่นอยู่เฮือนบ่
โดย
อ๋อเผากระท่อม ได้น้ำแล้วมื้อใดบัดนี้สิเริ่มย้ายมาตู้อ่า ฮะ
เออจักแล้วบ่ฮู้แล้วลุงน้อยก็ได้ตู้ได้อยู่แล้วก็จังมาคอยว่า
เอ่ อแบบว่า แต่ว่ามีแต่ว่าบัดนี้ถึงเฮาบ่เฮาบ่มางอยู่พุ่นน่ะแต่ว่ามาปลูกใหม่เนาะลุงเนาะ
โดยโดย
แต่ว่าปลูกพอได้แบบมาส้นที่นะ
โดย
แบบมาเผาหัวเผาสวนเฮาก็ค่อยขยับมาบัดนี้
โดย
แต่ว่าแต่ว่างบในการกระปุกกระท่อมน้อยเจ้าสำนั้นน่ะตอนเพิ่นช่วยเจ้าตอนนั้นน่ะประมาณเท่าไหร่
ส่วนสองหมื่นกว่าพอแล้ว
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่า
โดย
โอ้แต่ว่าอันนี้คือไม้เก่าเขาก็มีเด้อบ่ตาอ่าสิบ่นักปานนั้น
หรือว่าสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นกว่านี่ก็ถือว่า สิบกว่าล้านนะ เนาะสิบกว่าล้าน เพราะว่าหมื่นหนึ่งบ่แม่นหกหกล้านปลายบ่อ่าสิบกว่าล้านเงินเนาะ เอาอดเอาอดเอา
อย่างน้อยก็ได้ดินเป็นของตัวเองแล้วเนาะ
แม่
โดย
เออ
เพราะว่าอันเข้าไปมากก็เป็นของตัวเองมันสบายบัดนี้
สาธุ
แม่
ถือว่าเพิ่นสิให้เราออกจากดินเพิ่นก็มีที่อยู่แล้วเด้บัดนี้
โดย
น้องมัมฮู้แล้วบ่นี่
ก็โทรน้องมอมมาแล้วจังบอกอันนั้นมาออกมาเลยก็พานึงโทรว่า
อ๋อ
มอมเอ้ยมื้อนี้บอกพอเด้อทางน้ำเด้อ
อ๋อ
เออ
ว่าตื่นไปแต่สี่ห้าโมงก็แล้วไปหาลูกเลยไปโทรศัพท์โทรได้แล้ว
เพราะว่าบ่บ่แซนก็ อาจ้าเอมื้อเช้านี่แล้วได้
โดย
อ่าเพิ่นว่าอ่าจังซั่นบ่ต้าจันค่อยออกไปส่งอานุนน้อยแล้วลงไปเฮือนลุงน้อยเด้อซั่นเจาะน้ำให้เรามื้อนี้
อื
ต้าโอเค
ม
ว่าซั่นแล้วสิแล่ลงไปนำหลังว่าซั่น
โดยโดย
แต่ว่า พุ่นละเพิ่นยังถ่ายคลิปอยู่เฮือนน้องน้ำใสเพิ่นว่า
โดย
นี่ก็คือโดนเติบเพิ่นสิแล้วเนาะ
โอ้
หมดมื้อ
อาซาซาเจาะให้อันแต่ละคนนี่ประมาณจักชั่วโมงพอ
หมดมื้อเลยดินแข็ง
ทุกมื้อบ่
เขามันเคยไปนำหลายทีมงานเนาะ
โดยโดย
บางบ่อนก็โดนบางบ่อนก็ง่ายบ่พอ โอ
แต่ว่าอ้ยู่นี่นี่มันมันมันช้าตอนเปิดหน้าดินนี่เนาะเออมันเป็นดินแห้
เพิ่นว่าดินดินแห่ดิน
แต่ว่าทีมงานเก่าเฮาแหละมันแถวนี้แหละมันอยู่ในสี่ชั่วโมง
เนาะ
เอา
สี่ชั่วโมง
ประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะอันนี้ผ่านมาจากชั่วโมงแล้วนี่
อืม
อันนี้มันเราก็บ่เคยมาเนาะเรายังบ่รู้
เออ
ที่ดิน
เพิ่นว่ามาตอนเก้าโมง
อ่าอ่าอ่า
มาตอนเก้าโมงนี่จักโมงแล้วสาวๆแววสิบเอ็ดโมง
เก้า
เก้า
เอาเอาเฮาเริ่มเฮ็ดจักโมงจะเบิ่งก่อน
หากำลังสองสามชั่วโมง
ประมาณนั้นแปดโมงนี่แหละแปดโมงปลายนี่แหละโมงนี้
โอ้ ตื่นแล้วค่อยค่อย
อ๋อ
ประมาณสองชั่วโมงนะค่ะ
ไป ค่อยไปลงน้ำสองเที่ยวบัดนี้เพิ่นลงให้เจ้าชั่วโมงกว่า
อ
อ
โดย
ืมื
ม
น้ำนี่น้ำประปาหรือบ่หรือว่าน้ำเด้
น้ำบาดาลเรา
น้ำบาดาล
อ๋อก็เรียกว่า ซื้อน้ำประปาต่อน้ำปัดโตเนาะ
โน ผลงานเด้เนาะ
เออบ่ธรรมดาเด้นี่
โอ้ ย เป็นจังได๋ชะลุงน้อยดีใจอยู่บ่
ดีใจแล้วลุงน้อยจ้ะ
ดีใจแล้วเนาะ <laughs>
ใจ อ่าคือบ่แสนได้บอกอยู่บ่แบบยวกมือซื่อๆบ่หรือว่าเพิ่นสิซื้อใดมาใส่ให้
เพิ่นว่าได้ได้เลยจังคอยโปมเอาแล้วว่าแนวนั้น
อ๋อ้
โอ
หรือว่าได้แล้ว
เพลงสูบเอาก่อนเนาะ
แบบว่าแบบว่าเจาะไว้ก่อน
โดย
เจาะยวกไว้ก่อนเนาะอ่ายันว่าแบบคือเฮือนน้องอันแดงน้อยแล้วนะเจาะแล้วซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์มาใส่จุดจวดรถสิดอกอันนั้นบ่ต้าก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใดได้เบิ่งคือสิแพงเติบอยู่แผ่น
โดย
เนาะ
ใหญ่ๆน่ะ
ใหญ่เนาะ
แม่นๆ
เพิ่นบุญมาสิบ่มีอันนั้นทองคำบ่เนาะบ่ตาเนาะแร่ทองคำเพิ่นน่ะ
จังว่านี่แล้ว ยันมีแต่แก้วเสียมเพิ่นแล้วสิหลุดออก
เนาะ
เออ
อ่า
บัดเฮือนยกใหม่สองหลังนี่เฮือนไผจะพอ
จักลุงน้อยก็บ่ฮู้นะ
โอ้ยันว่าแบบว่าเฮือ้นแบบว่าได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่แม่นเนาะ
โอ
เอาเด้สุเพิ่นก็ยกกันอยู่ให้ค่อยๆบ่กินบ่กินเพิ่นว่า
อื
พอให้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่น
ม
เออ
ผู้นั้นเด้เสื้อขาวนั่น
อ
โอ
เอาลุงๆ
ืม
้
หน่อยหนึงค่อยแล้วเลยบ่เอานำเพิ่นย้านอันนั้นอันนี้นะแขก
เออ เออ
อืม
มาหลายย้านมีกินน่ะนะ
อา
คันไปดองไปบ้านน่ะเรากินอยู่
อืม
อา
โดยโดยโดย
ย้านเพิ่นว่าเฮา
เอ้า
ขี้เหล้าเนาะเออ
บ่แล้วก็ค่อยเบิ่งแร่ทองคำก่อนค่อยจะได้อยู่จักนี่
คำว่า คำว่าไปงานดอกงานสังสรรค์ละแม่นเนาะแต่ว่างานเฮามัน
พี่น้องเอ้ยป๊าดเบิ่งท่าคือสิเป็นดินทรายอยู่เป็นดินอ่าดินมะขลังเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ก็
ดินคือดินคือน้ำนี่ต้องได้เติมตลอดนะอ่าพี่น้องเอ้ยก็คือว่าล่ะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็คือสิแบบที่ละเนาะดีมุกดีใจกับอ่าทางลุงน้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยที่ได้สร้างเป็นที่เป็นทางแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยเอ้ากะหากว่าเนาะบ่เวียดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยท้ายนี้ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงกันเบิดสู่ผู้สู่คนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ อ่าดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่าวเวียดเองก็คือจะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย